ผลผลิตถั่วลันเตาครั้งแรกที่ปลูกได้เองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตาที่โรสปลูกค่ะเพื่อนๆ ในสวนผักสวนครัวของโรสนะคะ ตอนนี้เริ่มได้ผลผลิตแล้วค่ะ ฝักเริ่มออกเยอะขึ้นค่ะเพื่อนๆ งามเชียวค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกค่ะเพื่อนๆ ต้นอวบเชียวค่ะ กำลังเจริญเติบโตกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกก็เริ่มออกเพิ่มขึ้นค่ะ มีฝักเล็กๆ แล้วก็มีพันธุ์นี้ค่ะ ถั่วลันเตาหวานค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โรสปลูกไว้2สายพันธุ์ค่ะ ปลูกได้สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> คราวนี้ได้ทานผัดถั่วลันเตาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นถั่วลันเตาธรรมดากับถั่วลันเตาหวานค่ะเพื่อนๆ โรสก็ลืมชื่อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ออกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เริ่มทยอยค่ะ เขาสีเขียวๆคล้ายๆกัน ใบกับฝักสีเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้เห็นว่ามีเยอะมาก แต่พอมาดูใกล้ๆก็มีหลายฝักเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็กำลัง โห ใบอวบมากๆ กิ่งอวบค่ะ กำลังทยอยออกดอกแล้วก็ออกฝักเพิ่มอีกนะคะ โรสก็ปลูกไว้เป็นแปลงเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ในสวนผักสวนครัวของโรสนะคะ พื้นที่มีไม่เยอะมากค่ะ ก็เลยปลูกได้จำกัดนะคะ ปลูกได้อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นต้นมาเริ่มเจริญเติบโตค่ะ อันนี้จะปลูกทีหลังนะคะ ทำแปลงต่อเพิ่มอีกหน่อยนึงค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะแปลงเล็กกว่านี้นะคะ โรสก็ปลูกตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้ก็โตออกฝักแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อแปลงเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปลูกเพิ่มค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเก็บถั่วลันเตากันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็จะมีฝักที่ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแก่ไปซะก่อนค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเก็บถั่วลันเตากันเลยค่ะ โอ้ ดีใจจังเลยค่ะเพื่อนๆ ในที่สุดโรสก็ปลูกถั่วลันเตาได้เองค่ะเพื่อนๆ เย้เย้เย้ โรสชอบทานผัดถั่วลันเตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตาก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับผักชนิดอื่นๆค่ะเพื่อนๆ มีไหนอีกนะ อร่อยค่ะ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมูใส่ไก่อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หวานกรอบค่ะ มองฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> สีเขากลืนกันค่ะเพื่อน แอบซุกๆอยู่ด้านใน อุ้ย อันนี้ฝักยังเล็กอยู่เดี๋ยวปล่อยให้เขาโตก่อน โอ้ อยู่ข้างในค่ะ ก็ฝักเขาอาจจะไม่ได้แบบโตมากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าได้เท่านี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ มีตรงไหนอีกนะ สีเขากลืนกันจริงๆค่ะ แล้วก็นี่ฝักนี้ก็คือฝักแรกเลยนะคะ ที่ออกค่ะเพื่อนๆ คงไม่เก็บแล้วค่ะ ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์เลยนะคะ ปล่อยให้เขาแก่แล้วก็แห้งแล้วเดี๋ยวจะเอามาปลูกต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตาที่โรสปลูกได้เองค่ะเพื่อนๆ ได้เท่านี้นะคะ รอบแรกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะเอาไปรวมกับผักชนิดอื่นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปทำอาหารกันค่ะเพื่อนๆ เย้ คราวนี้จะได้ทานถั่วลันเตาที่ปลูกได้เองแล้วค่ะ